รู้ไหมคะว่าผู้หญิงเนี่ยเบื่อผู้ชายมากที่สุดนะคะ เรื่องอะไรและนี่คือ สาม อันดับแรกที่ผู้หญิงเบื่อผู้ชายมากที่สุด อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของแบบความไม่ใส่ใจในรายละเอียด แล้วก็บางทีไม่โรแมนติก ถ้าคุณผู้ชายฟังอยู่นะคะ รับรู้ไว้เลยว่าพวกเราเนี่ยจะให้คุณปรับปรุงเรื่องนี้เหลือเกินนะคะเพราะผู้ชายเนี่ยเป็นประเภทที่แบบว่าไม่ค่อยมีระเบียบไม่ค่อยใส่ใจ แล้วก็เรื่องความโรแมนติกอะไรแบบนี้มันสู้เราไม่ได้เนาะดังนั้นถ้าพวกคุณปรับตัวได้นะคะ ตรงนี้มันจะทำให้ความรักที่ขึ้นเพราะเราจะรักคุณมากขึ้นนะคะ ผู้หญิงจะรักคุณมากขึ้นแล้วก็จะใส่ใจคุณมากขึ้นความรักมันก็จะดีขึ้น ต่อมานะคะ ข้อที่สองก็คือเรื่องของความขี้เกียจนะคะ ความไม่ค่อยรับผิดชอบ มันจะมีผู้ชายบางประเภทที่แบบว่าขี้เกียจไปซะทุกอย่างนะคะ บางทีก็เล่นเกม บางทีก็แบบคือเรื่องของแบบชีวิตส่วนตัวอะไรเงี้ยเนาะก็เข้าใจแหละว่าผู้ชายเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกับผู้หญิงนะคะ เขาจะไม่ค่อย manage อะไรที่มันเป็นเรื่องของ routine นะคะ daily life อะไรพวกนี้นะคะ ถ้าคุณคุณเนี่ยปรับตัวได้นะคะ บอกเลยว่าผู้หญิงจะน่ารักกับคุณมากขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลย ต่อมาข้อสุดท้ายข้อที่สามก็คือเรื่องของการสื่อสารค่ะ ผู้หญิงเนี่ยเป็นประเภทที่แบบว่าชอบคุยลง detail รายละเอียดใช่ไหมคะ เพื่อที่จะได้เคลียร์กันให้มันจบนะคะ แต่ผู้ชายเนี่ยชอบแบบว่าปัดๆนะคะ แล้วก็แบบไม่ค่อยจะสื่อสารให้มันชัดเจน ดังนั้นเนี่ยเวลาเราทะเลาะกันมันก็เลยจบยาก แล้วก็เราก็ไม่เข้าใจกันสักที ดังนั้น ถ้าเกิดว่าให้เจอกันตรงกลางผู้ชายนะพูดให้มันเยอะๆหน่อยนะคะ พยายามอธิบายสิ่งที่คุณคิด พยายามอธิบายสิ่งที่มันเกิดขึ้นอะไรแบบนี้มันก็จะทำให้เวลามีเรื่องอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันเคลียร์กันง่ายนะคะ เอาละแล้วก็นี่คือ สาม ข้อนะคะ ที่ผู้หญิงอยากจะให้ผู้ชายเนี่ยปรับปรุงตัวไปทำกันซะนะคะ แล้วความรักของคุณจะดีขึ้นค่ะ